ครับผมอันนี้ก็คือลักษณะของ Whiteboard Animation นะครับก็คือ
อืม
ก็ Whiteboard ก็ชื่อก็ตรงตัวเลยครับก็คือเป็นกระดานขาวนะครับ
ครับ
แล้วก็บวกกับ Animation นะครับ Animation แบบง่ายๆนะครับบนกระดานขาวอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่ง
อืม
หลายท่านอาจจะบอกว่ามันทำแอนิเมชันแบบนี้เนี่ยฉันไม่เคยเรียนแอนิเมชันมาก่อนเลยเนี่ยจะทำได้ไหมนะครับซึ่งก็บอกว่า
อืม
ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยคือผมไม่ได้วาดเองเลยนะครับ
อืม
คือมั นเป็นจากตัวโปรแกรมของสำเร็จรูปนะครับที่เดี๋ยวผมจะ
ครับ
สอนต่อไปจากนี้นะครับ
ครับครับ
ครับดังนั้นเนี่ยก็อย่างที่ตรงตามคอนเซปต์แรกเลยว่าผมไม่ใช่ animator นะครับเพราะว่าผมก็วาดภาพพวกนี้ไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับผม อันนี้ก็ลักษณะของวิดีโอแอนิเมชันนะครับผม
อืม อืมโอเคได้เห็นภาพได้รู้จักกันแล้วว่าหน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ
ทีนี้มาดูกันต่อว่า วิดีโอ Whiteboard Animation เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเหมาะกับ ทุกๆสายอาชีพนะครับขึ้นอยู่กับว่าแต่ละอาชีพนั้นเนี่ยจะ ใช้มันในลักษณะไหนนะครับ
อือฮึ
อย่างซ้ายสุดเนี่ยก็คือว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็สามารถใช้การได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นพนักงานออฟฟิศก็ใช้ได้นะครับหรือใครจะเป็นนักขายก็ใช้ได้
อืม
เป็นฟรีแลนซ์ก็ใช้ได้นะครับต่อมาก็จะเป็นบล็อกเกอร์นะครับเป็น
ครับ ครับ
vlogger หรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็น
อืม
beauty blogger ก็สามารถใช้งานได้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ทีนี้เนี่ย เราลองมาดู mindset ของ วิธีการคิดนะครับแล้วก็ ของแต่ละสายอาชีพกันก่อนว่า เขามีความคิดแตกต่างกันอย่างไรนะครับ
ครับ อือฮึ
ก็เริ่มต้นจากคำถามง่ายๆครับว่า start with why นะครับเริ่มต้นด้วยคำถามที่ว่า
อืม
เราจะทำ whiteboard animation ไปทำไมนะครับเราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อน
ครับ
นะครับซึ่งก็ได้หลักการมาจาก ไซมอน ซิเนกนะครับเจ้าของหนังสือ Start with Why นะครับผม
ครับ
ทีนี้ก็เริ่มจาก นักเรียนนักศึกษาก่อนนะครับว่าทำ Whiteboard Animation ไปเพื่ออะไรนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะทำไปเพื่อการ present งานนะครับเพื่อให้อาจารย์หรือคุณครูเนี่ย
อือฮึ
รับชมโปรเจกต์ที่พวกเขาคิดค้นหรือกำลังสร้างขึ้นมานั่นเองนำเสนอนะครับผม
ครับ
ในฝั่งของ คุณครูนะครับติวเตอร์เทรนเนอร์นะครับหรือว่า educator คือ อย่างผมเนี่ยเป็น educator คือให้เป็นนักศึกษานะครับว่า
นักศึกษา ครับ ครับ ครับ
เราต้องการเผยแพร่สิ่งที่เราศึกษาเนี่ย
อืม
ไปในรูปแบบไหนนะครับเราก็สามารถที่จะนำเสนอในรูปแบบ Whiteboard Animation ได้นะครับ
ครับ
ต่อมาในฝั่งของ Employee นะครับก็คือพนักงานประจำนะครับแน่นอนว่าก็เอาไว้นำเสนอโปรเจกต์หัวหน้าหรือ เตรียมนำเสนอ present กับลูกค้าก็ได้นะครับผม
ครับ
ต่อมาในของ Freelancer นะครับ ก็คือสามารถใช้ Whiteboard Video Animation เนี่ยในการที่จะขายผลงานตัวเองได้นะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น
อืม
มีเจ้าของธุรกิจมีนายจ้างเนี่ยมาจ้างทำวิดีโอแอนิเมชันนะครับ ซึ่ง
ครับ
ค่าตัวค่อนข้างสูงมากนะครับสำหรับ 1 วิดีโอ Whiteboard Animation ดีๆ สักอันเนี่ย ถ้าเป็นในฝั่งของ
อืม
ฝรั่งนะครับ ฝรั่งเนี่ยถ้าไปจ้างเขาทำนะครับ
ครับ
ตกนาทีละประมาณเป็นหมื่นเลยครับ ซึ่ง
อืมอืม
ทำ 10 นาทีก็100,000อะครับ
เป็นแสน
ก็เป็นแสนก็มีนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้า
ครับ
ใน rate ไทยเนี่ย ต่ำๆก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 3-5 หมื่นบาท นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสของฟรีแลนเซอร์นะครับที่
ครับ
อยู่กับบ้านนะครับ แล้วก็ทำงานหน้าคอมนะครับ แล้วก็
อือฮึ
สามารถที่จะนำเสนอผลงานนี้กับนายจ้าง หรือว่าพนักเขาเรียกว่าอะไร บริษัทที่ต้องการทำโฆษณาทำวิดีโอได้ครับผม
ครับ ครับครับ
ต่อมานะครับก็ในฝั่งของยูทูบเบอร์นะครับ ก็คือว่าหลักๆก็เป็นการสร้างรายได้จาก Google AdSense ก็คือทำโฆษณาบน YouTube นั่นเอง
ครับ
นะครับ แล้วก็มีการที่จะรับรีวิวสินค้าหรือว่ารับโฆษณาจากเอเจนซี่ต่างๆได้นะครับผม
อือฮึ
ในฝั่งของ Entrepreneur นะครับ ก็คือผู้ประกอบการนะครับ ในกรณีที่อย่างที่เรารู้อย่างเมื่อสักครู่นี้ว่าถ้าเราไปจ้างฟรีแลนซ์หรือใครสักคนเนี่ยให้ทำวิดีโอ Whiteboard Animation ให้เนี่ย ต้นทุนก็จะมีหลายหมื่นอยู่
ครับ
นะครับ
ครับ
หลายหมื่นถึงหลายแสนนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีทีมงานหรือว่าเป็น Solo Entrepreneur ก็ได้ครับ ก็คือเป็นเจ้าของกิจการคนเดียวเนี่ย ถ้าเรามีทักษะในการที่จะสร้าง วิดีโอ Whiteboard Animation ได้เองเนี่ย ก็จะสามารถประหยัดงบการโฆษณา ประหยัดงบในการทำวิดีโอเนี่ยได้เป็นหมื่นเป็นแสน
ครับ
ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ต้องถามตัวเองว่าอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ ตอบให้ได้ก่อน นะครับ
ครับ
พอเราตอบได้แล้วเนี่ย อันนี้เราก็จะไปในฝั่งของการเป็น ทำช่อง YouTube แล้วกันนะครับผม
ครับ
โอเค อันนี้ก็ให้ไปเป็นการบ้านนะครับ ก็เซฟหน้าจอเอาไว้แล้วก็ลองไปเขียนดูนะครับว่า why ของเราคืออะไรนะครับ
ครับ
ในการทำช่องในการทำวิดีโอนะครับผม
อือฮึ
ก็ capture นี้ไปได้เลยนะฮะ
ครับ
โอเค ทีนี้ โปรแกรม Whiteboard Animation นะครับ อย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้วาดรูปเองนะครับ แล้วก็ ไอเวลาที่ตัววิดีโอมันเคลื่อนไหวดุกดิกดุกดิกได้เนี่ย ผมไม่ได้ทำเอง โปรแกรมมันทำให้นะครับผม ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายโปรแกรมที่ช่วยทำวิดีโอ Whiteboard Animation นะครับ
ครับ
ซึ่งมันก็มีหลายเจ้าด้วยกันนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้ เจ้านี้นะครับ Video Scribe นะครับ
อือฮึ
ใช้ตัวนี้ก็คือว่ามันไม่ใช่โปรแกรมที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นโปรแกรมที่เรารู้สึกว่าใช้แล้วเราถนัดมือมากที่สุดแค่นั้นเองนะครับ ถ้า
ครับ
คนอื่นเพื่อนๆคนอื่นที่ดูอยู่เนี่ย ถนัดโปรแกรมตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นนะครับ
อืมครับตรงนี้มีค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องซื้อตัวซอฟต์แวร์ถูกไหม
ครับผม ใช่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูราคานะครับ
ครับ โอเคครับ
ครับผมก็คือว่ามันมีเวอร์ชันฟรีให้ทดลองใช้นะครับ ฟรีก็คือฟรีแบบ0 บาทเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แต่มันก็จะมีข้อจำกัดอย่างเช่นว่า
ครับ
มันมีลายน้ำนะครับ หรือว่า
อือ
มันต้อง มันไม่สามารถที่จะเป็น Full HD หรือว่า HD ได้นะครับ
อือฮึครับ
ครับ ดังนั้นเนี่ย มันก็จะมีแพ็กเกจที่ เหมาะสำหรับคนที่เริ่มทำจริงจังนะครับ เพราะว่าถ้าใครที่เพิ่งเริ่มทำเนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อนะครับ อย่าเพิ่งซื้อ
อืม
ให้ไปเล่นตัวฟรีเนี่ยให้มันชำนาญระดับหนึ่งซะก่อน
ครับ
นะครับแล้วค่อยมาเช่าซื้อนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีด้วยกันประมาณ3ราคา ผมไม่แน่ใจว่าราคามันเปลี่ยนไป มากจากนี้แค่ไหนนะครับ แต่ว่า
ครับ
ก็ประมาณนี้แหละ ก็คือมันจะมีอยู่3แพ็กเกจด้วยกันก็คือว่ารายเดือน
อืม
รายปีแล้วก็จ่ายครั้งเดียวจบนะครับ
ครับ อืม
ซึ่ง ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเป็น มือใหม่เริ่มต้นนะครับ ที่อยากเริ่มต้นสร้างผลงานแล้วนะครับ ก็ให้แนะนำรายเดือนไปก่อน นะครับ เพราะว่ารายปีเนี่ย
อืม
มันจะถูกกว่านิดหน่อยนะครับ ก็ไม่นิดนะ ถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งๆเลยอะ เออ 60% 55% อะเออดูกลมๆนะ
ครึ่งหนึ่งเลย แต่ว่าไอ้ครึ่งหนึ่งเนี่ยพอตีเป็นเงินแล้วก็ประมาณ
ครับ
4-5 พันมันก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ในขณะที่รายเดือนเนี่ยจะตกอยู่เฉลี่ยเดือนละประมาณ 1,000 บาทโดยประมาณ
ครับครับ
พันนิดๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยลองสักพันนิดๆแล้วก็ลองสักเดือนหนึ่งก่อนนะครับ ซึ่ง
อืม
ถ้าเราวางแผนการทำวิดีโอดีๆเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยเราสามารถผลิตได้10 กว่าวิดีโอได้เลยนะครับ10กว่าวิดีโอถ้าสมมติตีง่ายๆนะครับ10วิดีโอ
อืมอื ม ครับ
1,000 บาทก็เฉลี่ยต้นทุ
100
นละ100เองนะครับ ซึ่งถูกมากนะครับซึ่งถูกมาก
ครับ ครับ อืม
แต่ในขณะที่ถ้าเดือนนั้นใครได้วิดีโอเดียวก็คือต้นทุน 1,000 บาทนะครับ ก็ไปหารกันเอาเอง
<chuckles> ก็ต้องขยันกันหน่อยอาครับ
ครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าโอเคแหละ ถ้าจะสร้างแบบเป็นอาชีพแน่นอน หรือว่าจะสร้างจริงจังเนี่ยก็แนะนำรายปี เพราะว่า จากปีละหมื่นกว่ามันก็จะลดเหลือประมาณ 5,000 กว่าบาท
ครับ
โดยประมาณนะครับ ส่วนจ่ายครั้งเดียวจบเนี่ยผมมองว่ามันแพงไปนะครับ เพราะว่า
อืม
ถ้าลองหารคำนวณมาแล้วเนี่ย ถ้าใครจะซื้อแบบทีเดียวจบเนี่ยคือต้องใช้อย่างน้อย 5 ปีถึงจะคุ้ม
24,000 25,000อืมครับอืม
ครับต้องใช้ 5 ปี นะครับ ดังนั้นเนี่ยในระหว่าง 5 ปีเราก็ไม่รู้ว่า บริษัทนี้มันยังจะอยู่ไหม นะครับ หรือว่ามันอาจจะมีโปรแกรมอะไรใหม่ๆที่เจ๋งกว่านี้มาก็ได้นะครับ
ครับ ครับครับ
ดังนั้นก็แนะนำว่าประมาณ